แล้วก็รู้แต่ตั้งโดนใครใครได้มาว่าแต่ตั้งโดน อธิการบดีสภาและบางคนนะครับ แต่ว่าแต่ตั้งเสร็จปุ๊บผมบอกว่าไม่เคยได้คุยกับใครไม่เคยได้คุยกับนักศึกษาในตอนนั้นไม่เคย 11 มีนา 2547
กวาน ท่านจะได้ยิน ถ้าเบาท่านไม่ได้ยินเอานะครับ ถ้าเรารัก ขอยืนขึ้นครับขอยืนขึ้นครับ ขอพี่น้องทั้งหมดนะครับยืนขึ้น
ลงมาครับลงมารับฟังนะครับ
เราทุกคนรู้เรื่องนั่งรอได้นั่งรอได้เนาะ นิสิตนักศึกษาปัจจุบันนั่งรอเลย นะครับ
ลงได้เลยนะครับนั่งลงพักก่อนนะครับ ที่เข้ามาด้านในแล้วนะครับ นั่งลงได้เลยนะครับ
พวกพ้องของท่านก็คือสำนักงานทรัพย์สิน สำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬา กลุ่มนั้นแหละกลุ่มนั้นแหละที่เขาจะมาเอาเกณฑ์ไปนั่นแหละก็คือพวกของท่านสีของท่านนั่นแหละ พอผมเรียนดีมีความสุข ผมจบออกไปนะครับผมสร้างคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติ นะครับผมสร้างคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติเมื่อผม
เราเจรจาดีกว่า ตามนี้เอากี่โมง
เอามาแล้วขอเสียงปรบมือดังให้โก้หน่อย
น้องเขาก็ต้องมีที่ไปต่อค่ะจะได้เหมือนไม่
ก็คือขอให้สำเร็จไว้กับ
เนาะ ช่วยหน่อยนะคะ ท่านไม่ได้หนีไปไหนพี่คือท่านติดภารกิจด้วยภาระงานที่มาตั้งใจมาอย่างที่บอก
มี6ข้อเสนอครับข้อแรกคัดค้านการย้ายอุเทนถวายนะครับ
ค่ะก็จากการที่ได้พูดคุยกันวันนี้นะคะก็ได้รับข้อเสนอ